อ้าวสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ช่องนุ๊กดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มีของเล่นใหม่ครับมาครับ เจอรักทักโบกครับผมสติกเกอร์ช่องนุ๊กดั้มซิ่งครับผู้ใดเป็น FC กะ โบกได้เด้อครับผม นี่ครับนี่ก็เจแนน กำลังตัดอยู่นะครับ
ตั้งค่ะ
ครับผม รอบนี้ก็
บ่ลำ
บ่ค่อยงามปานใดนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับก็ซอยผมติดนะครับมันได้ซื้อมาแล้ว ผู้ใดเป็น FC
กดไลค์ แชร์
ขาบก่อนค่อยนะ
แก้ว ได้ซื้อมาแล้วพี่น้อง
ไปติดช่วยกัน
ร้านเขาก็บ่ได้ตัดมาให้นะครับเอาไปติดซอยกันเนี่ยมันสิบ่เบิด บ่ได้ขายเด้อครับให้ฟรี
ไม่แน่รถสามหมื่นไหน
เจอรักทักโบกครับผมแจกสติกเกอร์อย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ
เอาเลขสีฟ้ากัน
ประเดิมก้อนหมูเลยครับ ประเดิมก้อนหมูเลยพี่น้อง เจอรักทักโบกนะครับ ครับเจแนนกำลังตัดอยู่นะครับ
กรรไกรก็บ่ค่อยออก
กรรไกรก็บ่เข้าปานใดครับ งานก็บ่ มีปานใดดอกพี่น้องช่วงนี้ว่าง ว่างๆว่างๆครับ ว่างก็ไปหาเที่ยวนะพี่น้อง
ไม่แน่อยากได้นั่น
แล้วเป็นหยัง
ผู้ใดมีบ่อดินแถวใกล้ก็เอิ้นผมไปถ่ายเด้อครับช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปลงนะครับช่วงนี้
อยากได้อย่างนี้เนี่ย
โอเคครับเจอรักทักโบกครับผม สวัสดีครับ